นี่ก็มา3คันเลยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เป็น นะครับคันแรกมาฮอดประมาณบ่าย 3 โมงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็นะครับหลังจากเขาไปติดขีบอยู่ ชุมแพบ่ครับเมื่อวานนี่ แล้วก็มื้อนี้ก็ มาต่อเลยนะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เอามา3คันนะครับยันมา2คันแล้วก็50แรงคันหนึ่งคันที่2ก็ไปติดอยู่พุ่นครับอยู่ สกลนครคันที่3อยู่ หนองพอกร้อยเอ็ด ยันมาสา51แรงนะครับ นี่ก็ เป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์ เสาร์ที่10ป่ะพี่น้องเสาร์ที่10นะครับสิงหาคมนะครับ ติดต่อเนื่องนะครับเด้อ รอบนี้ก็ขึ้นมา3รอบหน้าก็จะเอาไป2นะครับผมไปสายอีสานใต้นะครับผม อีสานตอนใต้นะครับอยู่ สุรินทร์ทั้ง2คันเลยนะครับบัวเชษกับสังขะนะครับ36แรงกับ40แรงบ่ครับถ้าจำบ่ผิดนะครับ ตัวนี้ก็ยันมาหัวกุ้งยันมาตากบนะครับ51แรง นะครับรุ่นนี้มี2คันนะครับมื้อนี้ รอบนี้ แล้วก็50แรงอยู่หนองพอกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ไปเห็นอยู่แถวแถวบ้านนาคอกควายนะครับ แถวแถวบ้านโจดนาจารนะครับเพิ่นไปเห็นเพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับเพิ่นก็นะครับสั่งทีมงานเฮามานะครับ มาติด ครับเต็มรถมากอกคือเก่านะครับพี่น้อง3เครื่องนะครับตัวนี้ โอ้ปวดออกคือเย็นช่วยดีเถอะวะ เรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็เฮาก็สิไป นะครับเดินทางไปจังหวัดสกลนครอำเภอ พนานิคมนะครับผมทางพุ่นก็หลายนะครับผมติดอยู่ทางพนานิคมสกลนครนะครับ เสร็จจากนี้นะครับขั้นแรกอะที่แรกว่าจะไปหนองพอกล่ะบ่ทันหรอกครับพี่น้องมันสิไป สกลคำนะครับมันใช้เวลาอยู่ประมาณจัก2ชั่วโมงอยู่ดอก2ชั่วโมงกว่าจังสิไปฮอดสกลนครนะครับ มื้ออื่นก็สิติด2คันนะครับติดอยู่สกล การรุ่นเดียวกันเลยนะครับเป็นยันมานะครับ คือกันเลยรุ่นเดียวกันนะครับตากบเพื่อนนั่นแหละ แล้วก็คันที่3ก็อยู่หนองพอกนะครับผมเลาะๆพ้นท้องเฮา นะครับตัวนี้แยกระบบกระบอก control ใหม่เบิดตัวอย่างไปดันยังใส่ได้นะครับ ออกไปเลยสุเชิญออกไปพุ่นเลย แม่เราอยากเห็น
ของมันเจ้ามันสิขึ้นไปเต้มันเป็นน้ำขามันเป็นน้ำหยัง
เดี๋ยวแลนไปยนต์ห้องล้อก็ได้พูนไปพุ่น บ่ไกลบ่ไกล ไปรีวิวให้เบิ่งนะครับ ยันมานะครับตากุ้งหัวกุ้งนะครับ เดี๋ยวมายกใส่หกล้อให้เบิ่ง ลงไปเลย เดี๋ยวลองให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ หกล้อนะครับผม ยกอ้อยก็ได้เด้อครับ นะครับผม อันนี้คือยืนต่างระดับนะครับเด้อ ยืดคอออกก็ได้นะครับผม ยกสูงนะครับผม เลยนะครับ โอเค พอ นะครับ ก็บอกคอนโทรลใหม่เบิดทุกอย่างนะครับ แม่รถหกล้อเด้อแม่เอ้ย คันแรกเขาก็เรียบร้อยนะครับเด้อ สำหรับใครอยากได้นะครับ ก็สั่งมาได้นะครับผม ครับ สำหรับท่านใดอยากได้ก็สั่งอู่เฮาได้นะครับ รอบฮื้อนะครับผม รอบฮื้อนะอาจจะมากาฬสินธุ์อีกนะครับ รอบฮื้อมาทั้งกาฬสินธุ์ทั้งสามคันเลยนะครับ สมเด็จสอง แล้วก็อันหนึ่งอำเภอสาสขันนะครับ นะ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ต้องเบิ่งกระดานก่อนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สวยๆ เลยนะครับ เต้นนะครับ ยันม่าตากงตากุบนะครับ YM351A นะครับผม ก็ติดตั้งได้นะพี่น้อง สำหรับทีมงานเฮานะครับ งานสวยๆ นะครับพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จะไปพ้อกันอยู่คันที่สองกันมื้อเช้านะครับ นะครับ เอาไปจะไปพ้อกันนะครับผม